ทีนี้ทีนี้คำถามก็คือเมื่อเมื่อยังออกไม่ได้เมื่อยังลาออกไม่ได้ยังยังฝืนยังขืนที่จะอยู่ต่อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ การเมืองประเทศไทย สิ่งที่ผมกลัวกลัวก็คือ ประเมินเด็กผิด
อืม
คือฝ่ายความมั่นคงเนี่ย แล้วก็ ศูนย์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 อำนาจของรัฐบาล เขาประเมินม็อบราษฎรผิดมาแต่โดยตลอดเลยนะจำได้ไหมครั้งแรกสุดเลย
อืม
ม็อบมุงมิง
อืม
ม็อบมุงมิง
แล้วเห็นอิทธิฤทธิ์ของม็อบมุ้งมิ้งไหม
ครั้งแรกม็อบมุงมิง
อืม
เด็กๆม็อบมุงมิง
ประเมินว่าโอ้ยคนไม่เยอะเดี๋ยวก็ฟออืม
ครั้งแรก อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น ล่าสุดเอาอีกม็อบขาลง ครั้งแรก ไปวิเคราะห์ว่าม็อบเด็กๆเนี่ยม็อบมุงมิงเด็กมันก็ โชว์ให้ดู มาล่าสุดบอกม็อบขาลงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
อืม
คอยดู
อืม
คอยดูก็แล้วกัน
ล่าสุดบอกเดี๋ยวจะถอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสิบสี่แล้วที่ต้องดูยี่สิบเอ็ด
คอยดูแล้วกัน ก็ไม่รู้เอาดูใกล้ๆวันนี้วันที่สิบสามพรุ่งนี้วันที่สิบสี่แต่พรุ่งนี้วันที่สิบสี่พรุ่งนี้ผมก็หวาดเสียวนะ
อืม
คือคือมันมีข่าวสองชิ้น เข้ามาพร้อมๆกัน
ค่ะ
เอาข่าวชิ้นที่หนึ่งก่อน ข่าวชิ้นที่หนึ่งนะครับ มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มนักเรียนเลว เขานัดรวมพลหน้ากระทรวงสาธารณสุขพรุ่งนี้ตอนบ่าย
ค่ะบ่ายสามบ่ายสี่
ๆแล้วก็จะเคลื่อนขบวนจากหน้ากระทรวงศึกษาไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เดินเท้าไป
เมื่อเดินเท้าไปถึงที่นั่นก็จะมีอีกม็อบหนึ่งไปตั้งรออยู่แล้ว
อืม อืม
เรียกว่าม็อบเฟส
อืม
กลุ่มนี้เรียกตัวเองว่าม็อบเฟสซึ่งประกอบด้วยกลุ่มย่อยๆหลายๆกลุ่ม
อืม
ม็อบเฟสเขาไปรวมตัวกัน
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรอ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรอกันตั้งแต่ตอนสี่โมงบ่ายสองเนี่ยบ่ายสอง
อืม
บ่ายสองใช่บ่ายสองใช่ใช่ใช่
ไปรอก่อนเดี๋ยวม็อบจะเดินทางไป
กลมๆนะบ่ายสองนักเรียนเลวตั้งขบวนที่
กระทรวงศึกษา
ศึกษาธิการ บ่ายสองเช่นกันม็อบเฟส ไป ไปรอแล้วที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากหน้ากระทรวงศึกษาธิการนักเรียนเลวก็จะเคลื่อนไปสมทบที่นั่น เขาก็จะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์สัก สองสาม ชั่วโมงกระมัง สี่ห้าชั่วโมง
ประมาณนั้น
ก็ก็สักทุ่มสองทุ่มก็คงจะสลายตัว
ค่ะ
แต่คราวนี้มันมีข่าวชิ้นที่สองเข้ามา คือวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จไป สถานีรถไฟฟ้าไปที่รถไฟฟ้าใต้ดิน
สนามชัย
สถานีสนามชัย
สนามชัย
สถานีคือคือ เอ็ม อาร์ ที หรือสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายสถานีสนามชัยเนี่ยมันอยู่ตรง มันอยู่ตรงมิวเซียมสยามซึ่งก็คือกระทรวงพาณิชย์เก่า
อืม
ซึ่งก็คือตรงข้างๆวัดโพธาเตียน
อืม
นึกออกไหม ตรงนั้นจะมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่หนึ่งสถานีเรียกว่าสถานีสนามชัยข้างในเนี่ยสวยมากเลย
อืม
สวยจริงๆ เอาสถาปัตยกรรม ที่เป็นสัญลักษณ์ของกรุงของยุครัตนโกสินทร์ไปประดับตกแต่งสถานีสนามชัยเสียเต็มที่เลยสวยจริงๆก็จะเสด็จไปทรงเปิดสถานีสนามชัยแต่ที่จริงก็เปิดช้าไปก่อนแล้วล่ะ
รัตนโกสินทร์ ค่ะ ห้าโมงเย็น อืม
แต่ว่าก็ก็เสด็จเปิดเป็นทางการ
สิบเจ็ดนาฬิกา
ตอนห้าโมงเย็นของวันเสาร์ที่สิบสี่ที่นี้ผมก็มานั่งนึกนะเส้นทางเสด็จจะเป็นเส้นทางไหนครับจากวังอัมพรใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะไปสนามชัยนะ
ตรงราชดำเนิน
ก็ความน่าจะเป็นนะก็คือราชดำเนินนอกจากลานพระรูปไงเข้าผ่านฟ้าจากผ่านฟ้าก็เข้าราชดำเนินกลางซึ่งมันก็ต้องผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ต่อด้วยราชดำเนินในไอ้ตรงเส้นข้างสนามหลวงตรงหน้าศาลฎีกาแล้วก็ตรงไปอีกไปที่ตรงวัดโพมันก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่เรียกว่าสถานีสนามชัยผมก็นั่งพลอตเส้นทางก็น่าจะเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหม
อืม ค่ะ
ผมก็นั่งนึกภาพว่าพรุ่งนี้มันจะยังไงเนี่ย
อืม
แต่ช่างมันเถอะโอเคเล่าสู่กันฟังเฉยๆเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะอืมโอเคประมาณนี้ผมเล่าให้ฟังแค่นี้ก็แล้วกันทีนี้ย้อนกลับมาประเด็นที่บอกว่าบางบางครั้งเนี่ยผมกลัวกลัวนอกจากจะยื้อพยายามจะยื้อให้ลุงตู่อยู่ในตำแหน่งนานๆมาบวกกับเรื่องฝ่ายความมั่นคงมักจะประเมินม็อบผิดเสมอนะฮะครั้งแรกมุ้งมิ้งต่อมาล่าสุดก็บอกว่าขาลงผมไม่ทราบสิครับจะประเมินพลาดเหมือนครั้งที่ประเมินม็อบมุ้งมิ้งหรือเปล่า
อืม อืม
ถูกไหมถ้าประเมินพลาดไม่ใช่ขาลงจริงจะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์มันจะถูกยกระดับไปเรื่อย
เรื่อย
ยกระดับไปเรื่อยคำถามก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกาจะมีใครเบี้ยวใครอีกไหม
ๆอืมใช่ประชุมสภาสองสภาเรื่องรัฐธรรมนูญ
เราอย่ามั่นใจนะ ท่าทีของฝ่ายรัฐบาลขณะนี้คล้ายกับว่าเปิดประชุมรัฐสภา สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกาจะผ่านยติแก้ร่างรัฐธรรมนูญอย่างน้อยก็สองยติยติหนึ่งเสนอโดยฝ่ายรัฐบาลอีกหนึ่งยติเสนอโดยฝ่ายค้านแก้สองห้าหกตั้งสสรไม่แตะบทหนึ่งบทสองครั้งนี้คนของรัฐบาลพยายามจะออกมาให้ความมั่นใจว่าครั้งนี้ไม่เบี้ยวครั้งนี้ไม่ยื้อ
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า
แต่แต่แต่
อย่าพูดอะไรเยอะเจ็บคอ
แต่ แต่แต่แต่ตอนนี้ชักไม่ไว้ใจ
เอออย่าพูดอะไรเยอะเจ็บคอดูของจริงดีกว่าเพราะว่าเยาวชนกลุ่มต่างๆเขาบอกว่าอย่าฟังเลยดูของจริงเลยเดี๋ยวก็ถึงละ
ก็ไอ้ครั้งที่แล้วบอกว่าจะผ่านใช่ไหมล่ะไอ้สองยติ้เนี่ยไอ้สองยติเนี่ยบอกว่าจะผ่านที่ไหนได้
โอ ประชาธิปัตย์ยังหงายเงิบเลย
ที่ไหนได้พอถึงเวลาวันนั้นจริงๆยังจำกันได้นะ
เออ
พลังประชารัฐไปจับมือกับ
สว
สว
ติดชึ่ง
ติดชึ่งเลยโหวตติดชึ่งเลยตั้งกรรมาธิการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษา
โยนเลย ศึกษาอีกศึกษาอีก
อีกหนึ่งเดือนอะไรประมาณนั้น
อืมเอออีกศึกษาอีกนี่ไงก็เลยมาที่มาต้องรอสิบเจ็ดสิบแปด
อย่าว่าแต่สังคมเลยนะ พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง ประชาธิปัตย์ก็ออกมาแฉกลางสภาวันนั้นเลย ตอนเย็นๆ ประชาธิปัตย์ก็เพิ่งรู้
อืม
ว่าศูนย์อำนาจเขาจะเล่นเกมนี้
เขาเปลี่ยนเกมโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวไงแต่วันนั้นประกาศไปแล้วไงก็ต้องเดินตามเกมไปไง
เอออะไรประมาณ
ประชาธิปัตย์ทำอะไรได้ก็หงายเงิบ
ซึ่งซึ่งประชาธิปัตย์ก็งดออกเสียงไง
ใช่ก็หงายเงิบไงเขาหงายเงิบไปไงอืม
วิธีแก้ก็คืองดงดงดออกเสียง ดังนั้น สิบเจ็ด สิบแปด ถ้า สิบเจ็ด สิบแปด นะยังประเมินว่าม็อบขาลงดังนั้นกูไม่ต้องเกรงใจละ
ทำตามข้อตกลงอ้าระวัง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 
เออกูสบาย สบาย
มีอีกหลายช็อตอืม
สบาย ไปเบี้ยวเขาอีกวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เบี้ยวอีกเรื่องญัตติแก้รัฐธรรมนูญเพราะประเมินว่าม็อบขาลงไม่มีน้ำยาหมดแล้ว
อืมแล้วจะ ถอยลงถอยลงเรื่อย
โอ้โหผมก็นึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะทั้งหลายทั้งปวงผมไม่ได้ยืนอยู่ข้างใครทั้งหลายทั้งปวงผมไม่ได้บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดเรา
ๆใครถูกใครผิดอืมเรา จัสไม่ได้
เรา เราเป็นนักเฝ้ามองทางการเมืองเราเป็นนักเฝ้ามองปรากฏการณ์ทางสังคม เราสัมผัสสังคมเราสัมผัสความรู้สึกของผู้คน เราเห็นอะไรเราสัมผัสเจออะไรเราก็มาเล่าสู่กันฟัง จะเรียกว่าคำเตือนจะเรียกว่าอะไรก็สุดแท้แต่ใจ
อืม
นะรับทราบกันตามนี้หมวดการเมืองล้างคอกทีเดียวเลยนะตอบน่าจะครอบคลุมแล้วนะถ้าไม่ครอบคลุมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกก็แล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ